สบายดีทุกคนที่อยู่ในนี้เนาะแล้วก็ขอขอบใจที่มีระบบดีๆที่เข้ามาอยู่ในประเทศเราในตอนนี้เนาะก็อ,อื่นก็ขอขอบใจตัวเองที่กล้าตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกของซีเล็กซันเนาะและขอขอบใจน้องน้อยที่เป็นคนส่งคลิปมาให้ตอนตอนที่น้องน้อยส่งคลิปมาให้คือพาน,นาลูกสายล่าเนาะอายุเดือนปลายมาเข้าหมอมาเข้าหมอแล้วแบบ ภาพกันเทศออนไลน์เนี่เยเนาะเป็นแม่ค้าไลน์แล้วก็เป็นทางแม่นูอ่อนพร้อมหากระพากก็ภาพเกิดลูกเนาะแล้วน้องน้อยส่งคลิปมาเพราะว่าเคยเห็นธุรกิจนำกันเนาะก็เลยว่าเอ้ทุม่มเจ้าศึกษาเบ้างธุรกิจตัวนี้ดูเขาเห็นคนไลฟ์สดมาให้หลายเลยซักคนเท่าไหร่ให้หลายว่าเนาะเป็นไลฟ์สดของไอซุร์คอนเนาะขอตบมือส่งเสริมเพื่อที่เป็นคนดึนงดันให้ทุกคนได้มาเห็นอนไรสัเนาะหาก็สมัครเนาะก่อนที่จะสมสัคร s e เลคชั่นนี้อ่า ศึกษาคลิปที่น้องน้อยส่งมาน้องน้องทักส่งมาให้ผลลัยโซนเกี่ยวกับข้อมูลของบริษัทบริษัทนี้ตั้งย่ไซแม่ไผ่เป็นประธานเละเกิดมาจากไซและคลิปที่สองก็คือมาศึกษาแผนการตลาดฟิตเตอร์มาเตอร์แล้วก็สูพินเนาะเข้าเจ้าเองเบิง้งจบบ่าฟิตเตอร์มาเตอร์บา่าเอาสูพนินทันทีเนะาะคิดว่า ได้ทักหาไอซูสุสุลิคอนเนาะว่าค่อยสุลิคอนเนาะสัน <c oughs> ส้นสัน้นไปแบบมันดีใจแหงตั่นใจเนาะจนแบบนอนก็ลับเลยนักบนในลิงแบบทักหา,าเราเราก็บรตอบเนา,า,าะทักหาแต่เ้าหลังจากที่เบิง่งแผนการตลาดว่าซุพินจ่ายแบบนี้เดอร์ิตเตอร์จ่ายแบบมีเดอร์มาเตอร์จ่ายแบบมีเดอร์ทักหาเราแต่เ้าเราบรตอบส่วนมาเราตอบแล้วโทรมาปุ๊บแล้วก็ทิมาอธิบายนี่ไอเป็่ต้องอทิย หลตอนนี้นะซีเ็กซนหันมีรายได้แบบไหนบอกนอก้องเรื่องนี้แล้วก็บ,บอกมาบอกมาน้องเสี่ยวตําแน่งสุพินเดิมตอนนี้นะคิดอยู่ในใจว่างเงินก้อนสุดท้ายที่มีอยู่ในบัญชี